ครับผม
นะคะไปให้กับพี่น้องชาวทหารหารของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับรวมถึงผู้ประสบภัยในรอบข้างด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะก็เมืองไทยประเทศไทยของเรามีน้ำใจนะคะไม่เคยทอดทิ้งกันเลย
ครับ ครับ เรียกว่าพวกเราโชคดีนะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะ
ใช่ค่ะเป็นบุญมากๆเลยที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ถือว่า โชคดีกว่าคน
ใช่
โชคดีกว่าคนอื่นเขาเยอะเลยนะคะ
แล้วเราโชคดีมากเท่ากับได้ตลาดไอรากับซอกับเฮียนี่แหละครับนะแบ่งปันพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะซอพัชริน
พัชริน
ซอพัชรินขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านบอกว่าท่านชอบเพลงของฝนธนสุนทรด้วย
นะครับ เขาว่าอย่างนั้นเลย
ดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฝนขออนุญาตร้องเพลงนี้เพื่อส่งกำลังใจไปให้ผู้ประสบภัยตอนนี้เลย
ครับผมนะครับ
หนึ่งกำลังใจค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งกำลังใจตบมือกับฝนธนสุนทรจ้า นะครับนะ
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด
ไม่กัดนะไม่กัดไม่กัด
ตัด ไม่กัด
โอ้โอ้โอ้ เชื่อไหมฝนเป็นสเปคของคน
โอ้นี่สบายเลยนะครับนะ
สายยงสายยันที่แฟนฝนหมดอ่ะ
ได้หมดเลยนะถ้าเกิดได้พี่ฝนไปเลี้ยง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม
ชอบชอบชอบถ้าเกิดได้พี่ฝนไปจะให้ตังค์พี่ฝนใช้เท่าไหร่
5,000 20,000
5 วันวันละ 20,000 20,000นะครับเดือนหนึ่งนี่ก็หลายแสนจะให้พี่ฝนกินข้าวกับอะไรลูก
5,000 20,000
จะขี้
แกงขี้เหล็ก
อ๋อ
แกงขี้เหล็ก
ไม่ชอบด้วยนะ
ชอบใช่ไหมล่ะเขารู้ใจกันสิ
อ๋อ ชอบชอบ อ่า
อ้าวฟังเลยกับฝนธนสุนทรจ้า
หนึ่งกำลังใจค่ะ เอาใหม่ได้ไหมคะเอาขึ้นแบบ ขอใหม่ได้ไหมคะ ขอใหม่ได้ไหม
ขออีกรอบหนึ่ง
ขอเสียงวัยรุ่นในเยาวหน่อยค่ะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
นะครับ
ซอขอใจอ่อนหน่อยนะคะ
ดีเลยนะครับ
จบนี้เดี๋ยวขอใจอ่อนหน่อยนะคะ
นะครับนะ
จัดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
ใช่ครับ
น้องนักเรียนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปได้ครับนะ
โอเคค่ะ เอาละ
ร้องได้ดิ
ตลาดไอยรานี้มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยครับ
ครบทุกอย่างจริง
ชอบตบมือดังๆตลาดเลยนะ
ๆขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ตลาดไอยรา ใจดีมากๆขอบคุณค่ะ ขอให้ซอร่ำรวยร่ำรวยอีกเยอะๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
รับจากเฮียด้วย
รู้
เฮียมา
กันว่าเธอไม่ดียอมรับหน่อยสิที่ฉันพูดนี้มันผิดตรงไหน
รับให้หมดเลย ขอบคุณเฮียสุวัสดิ์ครับ
อยากให้รู้ว่าคนหลายใจหากเธอไม่คิดอะไรฉันขอจากไปไกลๆจากเธอ ผู้ชายคนอื่นอีกเป็นหมื่นเป็นแสนฉันไม่ขาดแคลนแฟนไม่ทหารคงเจอ แฟนใหม่ของฉันฉันจะหาดีกว่าเธอจะไม่เจ้าชู้เหมือนเธอฉันเบื่อแล้วเธอกับคนหลายใจ หลายใจหรือเปล่าคะ หลายใจเหรอคะโอ้โหอันนี้คบไม่ได้นะเนี่ยหลายใจ
รับรางวัลด้วยจ้า
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณแม่เรยาความใหญ่ด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องฟิวพระเอกช่อง7 นะครับน้องฟิวนะสวัสดีน้องสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งซอและก็ทั้งเฮียด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
พี่ๆวันนี้เป็นการรวมจิตใจรวมพลังของคนลูกทุ่งทั้งศิลปินอาสาวตลกมากมายที่เราจะส่งกำลังใจกับพี่ทหารของเราแล้วก็ผู้ที่ประสบภัยชายแดนด้วยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ ด้วยเลยครับนะ
วันนี้ปลื้มใจแทนพี่วิลลี่พี่ชายที่น่ารักนะคะ
ครับ
ก็มีอะไรก็บอกน้องตลอดเวลาเลยแล้วก็ยินดีที่มาช่วยพี่วิลลี่ด้วยดูสิหัวเหม่งเลยนะ
ครับ นะครับ
วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันหัวเหม่งเลย
นะครับน่าดูเถอะนะครับ
นะคะวันนี้เหมือนก็นำขนมมาร่วมบริจาคด้วยนะคะเป็นขนม
โอ้ยมาช่วยแล้วก็เอาขนมมาด้วย
ใช่ค่ะเป็นขนม
นะฮะ
ทั้งหมด70แพ็คใหญ่
70 แพ็คเนี่ยโอ้โหนี่ก็เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ นะคะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมนำของบริจาคด้วยแล้วก็เงินรางวัลน้ำใจด้วยค่ะพี่หนิง
ครับ ครับผม
จะมีอะไรสารภาพ
จ๋า
70 แพ็คใช่ไหม
ค่ะ
พี่เอากลับบ้าน50แพ็ค
นั่นไงคะ